ข้อควรระวังเมื่อลูกค้าใช้ NTZ 227 เฮ็ดงานในป่าอ้อย แล้วใส่กาดหน้า มื้อนี้บ่าวหัวหยองมีคำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ครับ มื้อนี้บ่าวหัวหยองก็มีคำแนะนำดีๆ นะครับ สำหรับผู้ที่ใช้นะครับ NTZ 227 นะครับ มีหลายคนนะครับ โทรเข้ามาทางเพจนะครับ ส่งข้อความเข้ามานะครับ ทางเพจนะครับ บ่าวหัวหยองเฮ็ดจังใดจังสิหนีแตนได้ <laughs> ใส่ลูกกรง ใส่ลูกกรงหนีแตนบ่ได้พี่น้อง ถึงว่าประตูของเขานะครับสิเปิดออกได้เร็วนะครับ ออกได้คล่องโตนะครับ แต่มันก็บ่ทันแตน เพราะว่าแตนมันบินมาหลายตัว ลางเทื่อเข้าซ้ายเข้าขวานะครับ มื้อนี้บ่าวหัวหยองก็เลยมีชุดป้องกันนะครับ ชุดป้องกันแตนนะครับ สำหรับเวลาเฮาเข้าไปเฮ็ดงานในป่าอ้อยนะครับ เวลาเฮาไปสางใบอ้อยนะครับ แตนมันมักสิอยู่นะครับ อันนี้เจอปัญหาจริงมาหลายๆหม่อง หลายๆที่นะครับ ที่ทางแฟนเพจแฟนคลับนะครับทักเข้ามาหาบ่าวหัวหยองนะครับ แต่มื้อนี้บ่าวหัวหยองก็เลยมีอุปกรณ์ safety แตนนะครับ คนที่ใช้ NTZ 227 นะครับ อุปกรณ์อย่างแรกนะครับ เป็นหมวกอิเซกินะครับ หมวกผ้านะครับ ปิดรอบเลยครับ เหลียวเห็นแต่ตาพี่น้อง เหลียวเห็นแต่ตา ถ้าจังหวะนั้นก็ป้องกันได้หลายเติบนะครับ อันดับที่ 2 นะครับ เป็นเสื้อแขนยาวนะครับผม นี่ครับผม เสื้อแขนยาวนะครับ ชุด safety แตนพี่น้อง บ่ธรรมดา ชุด safety แตนนะครับ ตัวนี้นี่ป้องกันได้หลายหลายเติบนะครับผม ถึงว่าเข้าซ้ายหรือเข้าขวานะครับ มันก็หนีได้ทันนะครับผม แต่ว่าจังใดก็ดับรถก่อนเด้อ บ่แม่นว่าเห็นแตนมาแล้วโดดเทิงรถแล้วรถยังแล่นอยู่บ่ได้เด้อ เอาเป็นว่าดับรถก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวหัวหยองก็เอาคลิปเล่นๆนะครับ มาหยอกพี่น้องจังหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็จังใดก็ท่านใดสนใจนะครับ อยากได้แทรกเตอร์จักคันนะครับ ก็ทักเข้ามาทางหาทีมงานพัฒกรอุดรธานีเฮานะครับ 0933590908 นะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวหัวหยองขอลาก่อน สวัสดีครับ